ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนึ่งในการแข่งขันที่เดือดที่สุดประจำปี The Grand Battle สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ผมจะมาอธิบายกฎกติกาสำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ซึ่งในการแข่งขันนี้จะแบ่งเป็น สาม รอบ รอบที่ หนึ่ง จะเป็นการคัดเลือกแบบออนไลน์โดยใช้ระบบ Single Elimination Best of Three หรือแพ้แล้วตกรอบเลย โดยแต่ละแมตช์จะใช้โหมด Hard Point Search and Destroy Domination ซึ่งทีมที่สามารถชนะได้ไป สอง เกมก่อนจะผ่านเข้าสู่รอบถัดไป โดยเราจะทำการคัดเลือกจนกว่าจะเหลือ แปด ทีมสุดท้ายเพื่อผ่านเข้าสู่รอบที่ สอง รอบที่ สอง เราจะแข่งกันเป็นแบบ Group Stage หรือการแข่งขันแบบเจอกันทุกทีม โดยแต่ละแมตช์จะแข่งกัน สาม เกม โดยใช้โหมด Hard Point Search and Destroy Domination ซึ่งทีมที่ชนะในแต่ละโหมดจะได้ หนึ่ง คะแนน และทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุด หก อันดับแรก จะได้เข้าสู่รอบถัดไป หรือรอบ Play-off รอบสุดท้ายหรือรอบ Play-off จะเป็นการแข่งขันแบบ Double Elimination แบบ Best of Three หรือการแข่งขันแบบแพ้และตกสายล่าง ซึ่ง สอง ทีมที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจากรอบ Group Stage จะอยู่สายบน และจะมีโอกาส สอง รอบ ส่วนทีมที่เหลือจะอยู่สายล่าง และมีโอกาสเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น และรอบสุดท้ายรอบ Grand Final จะเป็นการแข่งขันแบบ Best of Five เพื่อหาที่หนึ่งของประเทศ และ สอง ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ Grand Final จะได้ถูกเชิญเข้าสู่รายการ CODM Garena Invitational สองพันยี่สิบเอ็ด รายการที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาค และอย่าลืมมาเตรียมพบกับหนึ่งในการแข่งขันที่เดือดที่สุดประจำปี ถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยกับ CODM The Grand Battle สองพันยี่สิบเอ็ด